สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกกากหมูกันนะคะ น้ำพริกกากหมูสมุนไพร ทานคู่กับอะไรก็อร่อยค่ะ รับรองเลยค่ะ สูตรนี้เด็ดจริงๆ เราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เจียวกากหมูก่อนนะคะ เราจะใช้ส่วนมันแข็งไม่ติดหนังนะคะ หั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมค่ะ ของที่เราเอามาเจียวเวลาเราเอาขึ้นเราก็ต้องวางบนกระดาษซับมันทุกอย่างนะคะ เราจะเจียวหมูแค่ให้มีความเหลืองนะคะ เพราะว่าตักขึ้นเดี๋ยวเขาจะร้อนอีกหน่อยแล้วก็จะเหลืองเข้มกว่านี้ค่ะ แค่นี้ตักขึ้นได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาเจียวหอมซอยนะคะ ใช้น้ำมันเดิมค่ะ เราจะเอาเหลืองแค่ประมาณนี้นะคะ เราจะใส่กระเทียมไปเลยค่ะ หอมเขาจะสุกช้ากว่ากระเทียมนะคะ เพราะฉะนั้นพอหอมเหลืองๆแล้วก็ใส่กระเทียมไปได้ค่ะ ใครจะแยกเจียวคนละรอบก็ได้นะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าเจียวนานเกินไปอ่ะ มันจะขมค่ะ เหลืองแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ใช้ได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเอาขึ้นมา เขาจะมีความร้อนแล้วก็จะทำให้เกรียมกว่านี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาตะไคร้ไปคั่วกับน้ำมันนะคะ ให้เหลืองเลยค่ะ พอเหลืองแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ เพราะใบมะกรูดเขาจะสุกง่ายค่ะ ก็จะสุกประมาณนี้เอาขึ้นได้เลยค่ะ ของเย็นแล้วเดี๋ยวเราก็มาผสมกันนะคะ เริ่มจากพริกค่ะ พริกแดงจินดาที่เราคั่วไว้ น้ำตาลทราย รสชาตินี้ปรับเอาที่เราชอบได้เลยนะคะ ใครจะชอบเผ็ดก็เติมมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ กากหมูค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ หอมกับกระเทียมเจียว คลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆค่ะ เมนูนี้ใส่กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ ข้าวร้อนๆ ทอดไข่เจียวแล้วก็เอาหมูโรยไปบนไข่เจียว ก็อร่อยค่ะ หรือว่าจะทำขายก็กำไรดีนะคะ เนี่ยค่ะ สีสันสวยงาม รสชาติอร่อยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ จะใส่กระปุกแช่ในตู้เย็นก็อยู่ได้นานเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ